ระบายอากาศได้ดีมีความแข็งแรง เป็นคุณสมบัติพิเศษของอิฐประหยัดพลังงาน หรืออิฐ Air Flow Block สร้างสรรค์นวัตกรรมโดยพี่วิทยาสวัสดิ์โรจน์อดีตวิศวกรเกษียณจังหวัดระยอง ใช้ความรู้ด้านวิศวกรมาออกแบบอิฐ ให้มีร่องทางเดินอากาศรอบตัว ทำให้ลมไหลผ่านจึงเกิดความเย็น ช่วยประหยัดพลังงาน ใช้เวลาในการผลิตคิดค้นนานกว่า สี่ ปี ซึ่งได้จดสิทธิบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้อยู่กับพี่วิทยานะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่คิดค้นนวัตกรรมอิฐประหยัดพลังงาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอ้อครับสวัสดีครับ
พี่วิทยาคะทำไมถึงมาคิดค้นทำตรงนี้ขึ้นคะ
โอเค ปี หนึ่งเก้า ผมเกษียณ นะฮะแล้วก็เกิดโควิดพอดี
ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นก็มีคำว่า new normal เนาะก็คือมีปัญหาหลายอย่างละแล้วก็ปัญหาอย่างหนึ่งคือเราขาดแคลนแรงงาน
อืม ค่ะ
นะครับขาดแคลนแรงงาน เพื่อนบ้านเราที่เป็นช่วยทำงานให้เราพม่าเขมรก็กลับบ้านหมดนะครับ ตอนนี้อุตสาหกรรมที่กระทบมากคืออุตสาหกรรมก่อสร้างนะครับ
อืม
เพราะว่าเราไม่มีแรงงานทักษะอีกเลยนะครับ
อืม
เราจะคิดว่า เอ๊ะ ทำยังไงเนี่ยจะให้ช่างธรรมดาที่ไม่มีความรู้เราเนี่ยก่อกำแพงได้ง่าย ๆแล้วก็ตรงแนวเลยนะครับ
อืม
แล้วก็คิดแค่นี้เราก็ไป search ดูนะ แต่ปรากฏว่าโอ้โหมีคนทำเยอะแยะฮะอิฐแบบก่อเข้าลิ่มเนี่ย
อืม
เราคิดว่าเอางี้เข้าลิ่มแล้วประหยัดพลังงานด้วย แต่ประหยัดพลังงานเราคิดดูไปศึกษาอิฐประหยัดพลังงานมาทั่วโลกเลย แล้วเพิ่มโจทย์ไว้อีกอันนึงว่า แล้วประหยัดพลังงานไงให้ดีที่สุดในโลก
อืม
จึงก่อกำเนิด Air Flow Block แบบนี้ขึ้นมา
ตัวนี้เลยคุณผู้ชมนะคะโอ้โหหนักเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่แบบนี้เลยครับแบบนี้นะครับ ประมาณ ห้า กิโลฮะห้ากิโล
ห้ากิโล
ห้ากิโล
คือรูปแบบด้านข้างจะเป็นแบบนี้
อ่า นี่รูมันทะลุฮะ แล้วก็มีร่อง ร่องอากาศรอบตัวเลยนะครับ เห็นไหมฮะร่องด้านใต้ร่องด้านข้างรอบตัวเลย นะจุดแข็งของมันคือไม่มีอะไรมากครับ
อืม
เราใช้ความสามารถของอากาศ ที่ให้เวลาก่ออิฐฉาบอิฐแล้วเนี่ย อากาศมันไม่ถูกขังอยู่ในอิฐ นะ เมื่อก่อฉาบยังไงแล้วก็ตามเห็นไหมก่อง่ายนะครับ ก่อฉาบยังไงแล้วก็ตามเนี่ย เมื่อเมื่อผนังมันร้อนเนี่ย อากาศมันจะถูกไล่ออกมาตามร่อง
อืม
ไปเรื่อยๆ มันวิธีการนี้เขาเรียกว่า convection
ค่ะ
มันทำให้เป็นวิธีการแรกนะครับที่ เราผลิตออกแบบขึ้นมา พอได้ความร้อนปุ๊บ อากาศร้อนจะถูก เขาเรียกว่าบีบออกทันทีทำให้ผนังเนี่ยเย็นนะครับ
อืม ค่ะ อืม วัสดุที่ใช้ในการทำอิฐจะใช้หินฝุ่นปูนทราย โดยจะใช้เครื่องจักรในการผลิต เนื่องจากต้องใช้แรงอัดที่มาก เพื่อให้ได้ก้อนอิฐที่มีขนาดมาตรฐาน คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าในการผลิตอิฐตรงนี้สามารถใช้วัสดุอื่นๆได้ด้วย
ใช่ครับ เพราะว่า Air Flow Block เนี่ยมันประหยัดพลังงานด้วยงานออกแบบ
ค่ะ อืม
นะมันก็เลยเราทดสอบใช้วัสดุอื่น เช่น วัสดุยิปซัมเหลือใช้นะครับวัสดุเถ้าถ่านจากโรงไฟฟ้าขยะเห็นไหมฮะ
ค่ะ นี่เอาของที่แบบเหลือทิ้งเหลือใช้
อันนี้เขาให้ฟรีเลยฮะ
อืม
ให้ฟรีเลยนะเราก็เอามาลองอัดดูนะครับก็ขึ้นรูปเป็นอย่างนี้ได้ประหยัดพลังงานหมดเลยฮะ
อืม อื
บ้านเย็นหมดเลย
ม
นะครับนะครับอ่าอันนี้เป็นวัสดุปกติที่เราใช้ อันนี้เป็นแบบวัสดุปกติ นะก็จะเป็นแบบนี้ วัสดุอะไรก็ได้นะครับ จะเป็นพวกขยะรีไซเคิลตัดละเอียดมาอัดเป็นก้อนได้เนี่ยเป็น Air Flow Block ได้หมดเลย
อืม แล้วจะเห็นว่าในการทำงานเนี่ยจะต้องใช้เครื่องจักรเท่านั้นใช่ไหมคะพี่
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เพราะ
เพราะว่า
เมื่อเมื่อก่อนเคยทำมือแล้วด้วย
อ่าใช่ครับ เพราะอิฐตัวนี้เขาเรียกว่าระบบ extrusion หรือการบีบอัดออกมา เพราะนั้นมันใช้แรงอัดสูงมากนะครับ ใช้มือใช้แรงไม่ไหวนะครับก็ใช้ระบบไฮดรอลิก
อืม
เห็นไหมเห็นในนี้ไหมเห็นตัวเลขในนี้ไหมสี่สี่ รอรอนิดนึงมันจะขึ้นเรื่อยๆ
เดี๋ยววันนี้ต้องมาพิสูจน์ค่ะคุณผู้ชมว่าอิฐประหยัดพลังงานเนี่ย เห็นบอกว่าระบายความร้อนได้ดีตรงนี้จริงไหมคะพี่พิสูจน์กันเลยค่ะพี่วิทยา
ผนังนี้พิสูจน์ได้ชัดมาก
อ่า
เพราะเราเป็นผนัง Air Flow Block ที่ไม่ชนฝ้า
ค่ะ
เราระบายอากาศออกไม่ได้ เราเลยเจาะแค่รูเดียว
อืม
นะเดี๋ยวเราวัดให้ดูเลย
ค่ะวัดเลยค่ะพี่
นะครับ อันนี้คือผนัง Air Flow Block นะครับ นะฮะเท่าไหร่ฮะสี่สิบเก้าเห็นไหมฮะ
สี่สิบเก้า องศาเซลเซียสนะคะอุณหภูมิตอนนี้
เห็นไหม สี่สิบเก้า
ค่ะ
โอเค อันนี้
แบบ Air Flow Box อ่ะ
เราจะอ่าอ่าอันนี้ไม่ Air Flow Block
โอ้อยู่ที่ ห้าสิบสอง องศาเซลเซียสนะคะคุณผู้ชมโห เราจะเห็นว่า อุณหภูมิต่างกันจริงๆ
มันทำหน้าที่ระบายความร้อนออกตั้งแต่ด้านนอกเลย
อืม
เพราะฉะนั้นพอด้านในปุ๊บเนี่ยมันจะลดอุณหภูมิดีกว่าอิฐชนิดอื่นเนี่ยบางชนิดเนี่ยประมาณ หกถึงเจ็ด องศา ชนิดที่ดีที่สุดนะประมาณ สาม องศา
อืม
นั้น สาม องศาที่ลดลงไปเนี่ยทำให้ประหยัดไฟประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
หน้าร้อน คือทำให้อากาศเนี่ยเย็นขึ้น
ผนังเย็นขึ้น
ผนเอ่อ
ผนังใช่
ผนังเย็นขึ้นหน้าร้อนผนังเย็นขึ้น แล้วส่วนหน้าหนาวเห็นบอกว่าจะอุ่นขึ้นเหรอคะ
โอ้อิฐอิฐนี่มันฉลาดมากพออุณหภูมิเริ่มต่ำกว่า ยี่สิบ องศาปั๊บเนี่ยนะครับอากาศจะหดตัว นะตามคุณสมบัติของอากาศพออากาศหดตัวปุ๊บมันจะดึงอากาศร้อนใต้ฝ้าใต้หลังคาเข้ามาในผนังกลายเป็นว่าหน้าหนาวอิฐ
อืม
Air Flow Block เนี่ยจะอุ่นนะครับหน้าร้อนผนังจะเย็นนะครับนี่คือความมหัศจรรย์ของ
ค่ะ
Air Flow Block ถึงฉาบบางๆเนี่ยไม่ร่อนไม่แตกเลย
จริงๆอยากได้คุณสมบัติของเราเห็นบอกว่า คือมันแข็งแรงมากเลยเหรอพี่
โอเคเนี่ยผมให้ดูนะฝั่งนี้เราก่อให้เห็นว่าเราไม่ฉาบ นะครับฝั่งนี้เราเห็นดูว่าฉาบบางๆแล้วเราเจาะให้ดูเลยแข็งแรงมากเพราะอิฐเนี่ยมันหนาสองเซนครึ่งนี่เราแขวนไปก้อนละห้ากิโลสองก้อนสิบกิโลสบายๆเลยสร้างอิฐให้ก่อเร็วแล้วแล้วก็มวลเบาหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ของเราเนี่ยไม่ใช้เลย
อืม พี่วิทยายังได้ถ่ายทอดความรู้ในการทำอิฐประหยัดพลังงานให้กับประชาชนที่สนใจได้เข้ามาศึกษาดูงานด้วยค่ะ
ผนังที่เราไปจับดูอิฐที่เขาก่อด้วยอิฐอันใหม่เนี่ยมันไม่ร้อนเทียบกันกับอันเก่าเนี่ยอันเก่ามันจะร้อนกว่าถึงสี่องศาเลยครับแล้วก็รูปร่างของอิฐเนี่ยก่อง่ายดูแล้วผมน่าจะไม่มีความรู้ก็น่าจะก่อได้ไม่ยากไปถึงก็จะน่าจะไปลองไปก่อที่บ้านเราได้เลยละอย่างเงี้ยไม่ยากครับ
เป็นล็อกด้วยแล้วก็
เพราะเวลาก่อเนี่ยมันก็จะลงล็อกได้พอดี
นอกจากนี้ยังมีการนำความรู้ในการผลิตอิฐมาต่อยอดแบ่งปันความรู้ให้กับอาจารย์นักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ วิทยาเขตระยอง คณะวิทยาศาสตร์พลังงานและสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
ใช้ประยุกต์กับในส่วนของเหมือนชื่อสาขาวิชาเลยคือเทคโนโลยีพลังงานและการจัดการนะครับในเรื่องของรายวิชาการตรวจประเมินและการอนุรักษ์พลังงานนะครับในส่วนของอิฐประหยัดพลังงานเนี่ยให้นักศึกษาเรียนรู้ตั้งแต่ในเรื่องของการถ่ายเทในเรื่องของความร้อนอุณหภูมิต่างๆรวมถึงเมื่อนำวัสดุนำอิฐอิฐประหยัดพลังงานการออกแบบเนี่ยนะครับนำมาใช้แล้วเนี่ยนักศึกษาก็สามารถเรียนรู้ได้ว่ามันสามารถช่วยลด พลังงานไปได้เท่าไหร่โดยเฉพาะในส่วนของระบบปรับอากาศนะครับที่ต้องใช้พลังงานค่อนข้างสูงถ้าเกิดภายในห้องมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น ซึ่งในส่วนของอิฐประหยัดพลังงานเนี่ยก็จะมาเป็นส่วนในการช่วยลด พลังงานตรงนี้ได้
ทางมหาวิทยาลัยยังได้นำอิฐมาทดสอบด้วยการทำเป็นแบบบ้านจำลองขึ้นค่ะ ผลการทดสอบพบว่าอิฐแบบ Air Flow Block หรืออิฐประหยัดพลังงาน มีการถ่ายเทความร้อนได้ดีกว่าอิฐประเภทอื่นๆค่ะ
ใช่ครับ
อิฐประหยัดพลังงานก็ถือเป็นผลงานนวัตกรรมชิ้นที่สามที่พี่วิทยาได้คิดค้นขึ้นนะคะโดยเป็นนวัตกรรมด้านพลังงานและก็ความปลอดภัยค่ะซึ่งทั้งหมดได้จดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะใครที่สนใจจะไปศึกษาดูงานติดต่อกันล่วงหน้านะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง หก เจ็ด สาม สอง ค่ะ